สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ซามูไร คุณปู่ซามูไร 100% ครับ นี่เป็น hitachi eX 200-2 น้อง โอ้ย เดี๋ยว ฝุ่น ฝุ่น โอ้ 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 <laughs> ดูทิศทางลมก่อนพี่น้อง EX 200-2 โอ้ ลอกนาแต่ว่า ลอกบางๆ นาแห้งครับ นาแห้งหน่อย นี่เป็นคุณปู่นะพี่น้อง แต่ก็ยังหาเงินได้อยู่ แกบอกว่าใช้ดีครับ ปลาเพลิน เจริญดี สั่งได้ดังใจครับ นี่แกซื้อมือสองมา โอ้ เปลี่ยนบุ้งกี๋ใหม่พี่น้อง ก็มีควันนิดๆ ครับ แกมีสองคันนะ มี 200-1 ด้วย โอ้ จังจังจัง บุ้งกี๋นี่ เอา ฟันหักไปแล้ว ไปแคะอะไรมา บุ้งกี๋เปลี่ยนได้ 2 วันครับ โอ้ เดี๋ยวผมหลบหน่อยพี่น้อง ดีใส่แมสมาอยู่ ใส่ร็อก ใส่ร็อก EX 200-2 เอาไป ร็อก โอ้ ลอกนาบางๆ เอ้ย ฝุ่นไหลกระดอกกระเดี้ยแท้ ปุ๋ยยังดีเลย เครื่องยนต์ก็อีซูซุครับ 6 สูบ เทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ 6BG แหละพี่น้อง ปั๊มฮิตาชิ โอ้ ว่าแกซื้อบุ้งกี๋มาตั้ง 40,000 นะครับนะ 44,000 โอ้ นี่เป็น EX แกบอกว่าประหยัดครับ ประหยัด ประหยัดเชื้อเพลิง EX 200-2 ผมมี 120 ฮะ 120-2 ครับ ปล่อยอยู่ 39 หมื่นครับ นี่ 200 ยังแจ๋วนะ ซื้อมา 10 กว่าปีแล้วคันนี้ ซื้อมือสองมาด้วยครับนะ โอ้ ดูแกเปิดเครื่องทำงานนะ แอร์เย็นครับ โอ้ รถวิ่งก็รถวิ่งน้อยก็ว่ากันไปครับนะ รถวิ่งสองคันพี่น้องเอ้ย ป๋าแกขุดแค่ 3 นาที หยุดไป 10 นาทีครับ โอ้ เทอร์โบใหม่นี่ ลอกนาบางๆ ครับ Hitachi ex 200-2 เมื่อ 13 ปีที่แล้วเนี่ยแกซื้อมามือสองครับนะ เห็นว่าซื้อมาประมาณ 700,000 มั้งนะครับ 700,000 ปีแรกซื้อนาได้ 10 ไร่เลยครับนะ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะ ประมาณ 13-14 ปี ป๋าแกเลยไม่ปล่อยคันนี้นะ ไม่ปล่อย เป็นรถที่ค้ำคูณนะครับ ค้ำคูณ ได้เงินกับเขามาครับ ออกลูกออกหลาน ออกรถดำ แล้วก็ออกฮิตาชิอีกคันหนึ่งครับนะ ได้บ้านมีอยู่มีกินครับ อ่ะ โอ้ สุดๆ ไปเลยครับ ถือว่าหาชมยากเหมือนกัน ยังประหยัดนะ นี่แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แคนเตอร์ครับ แคนเตอร์ตั้งรับ นี่ไม่ได้ไปดูเครื่องครับ ยังหล่ออยู่ไหม ท่านใดชื่นชอบ แกบอกว่าใช้ดีมากครับนะ ตัว EX นี่ ประหยัดกว่า ZX อีกครับ แกว่างั้นนะพี่น้อง จะมีโหลดนิดๆ ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ ตอนนี้ถ้าปล่อยก็ยังได้นะ ประมาณสัก ตัวนี้ 20 ตันก็น่าจะ ถ้าปล่อยก็สองกว่าแล้วนะ 200,000 กว่า โซ่เต็มเลย เอาแคนเตอร์ไป โอ้ ขุด 3 นาที หยุด 5 นาทีเนาะ อ่ะ ค่อยๆ เกาไป อุ้ย บุ้งกี๋นี่ฟันหักไปแล้ว ซื้อมาตั้ง 44,000 แพงครับน้อง แพงครับ ตัวเดินใหญ่ครับ ตัวเดินยังใหญ่เลย เดี๋ยวแกะเการอก่อน ก็มีควันนิดๆ นะ ไม่เป็นไร รถค้ำรถคูณครับ ตอนนี้ทำเงินน่าจะไม่ต่ำกว่า 7-8 ล้านน้องพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ ทรงยังได้นะ ล้างดีๆ นี่ ซื้อน็อตมาอัด น็อตมันหลวมครับ แท็กยังหนาอยู่ เอ๊ะ อยากดูเครื่องหน่อยเนาะ แอร์เย็นครับ เดี๋ยวป๋าแกลงมาคุยกันอีก รอดำครับ ดำวิ่งแค่สองคัน อ่ะ ลุยต่อครับ ร็อก ร็อก วิ่งสองคัน โอ้ ย้อนแสงหน่อยพี่น้อง ลอกนาบางๆ ครับ EX ก็อายุอานามน่าจะ 30 ปีได้ครับนะ แต่ก็ยังโอเคครับนะ เติมน้ำมันมา 4,000 ครับ 4,200 2 วันนะยังไม่หมดนะ โอ้ โอ้ เสียงยังนิ่มอยู่ครับ 6BG1 150 พลังม้า ปั๊มฮิตาชิ EX นี่น่าจะเจแปนไหมน้อง โอ้โห เดี๋ยว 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 ทำเงินมาหลายล้านนะครับคันนี้ โอ้ เดี๋ยว ไปดูอีกมุมหนึ่งก่อน ลมเปลี่ยนทิศทางพี่น้อง โอ้ บูมอาร์มไม่มีปะครับ เอา ไปยัง เอาอีกอันหนึ่ง โอ้ โรลเลอร์แกเซ็ตมาใหม่ ช้าๆ ได้พร้าได้งามครับ คอนโทรลสั้น โอ้ ร็อกครับ ร็อก ไป นี่ครับ ยังหล่ออยู่ ยังหล่อ ยังหล่อเฟี้ยวอยู่ครับนะ คุณปู่ซามูไร ป๋าแกชอบมาก คือทนครับ ทน สำหรับ EX 200-2 มีรอยยี่อยู่พี่น้อง ท่านใดอยากได้ก็สอบถามได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ